ยายสมศรีตอนนี้ฉันอยู่ตลาดซอยสองยายเอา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 อะไรบ้างมันมีมีมีคุกุ้งกุ้งปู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 แล้วก็ปลาปลาปลาทู อ๋อได้ได้เดี๋ยวฉันฉันฉันดูให้ โอ้โหตอนนี้
ยายทำไมของหล่นบ่อยแบบนี้
ได้ยายอ่อนแรง
ยายเดินไม่
เล่น
ยายเดินไม่ถนัดทรงตัวไม่ค่อยอยู่เลย
เอ้ยคุณยายเป็นอะไรเหรอคะ
ยายของตกค่ะเมื่อกี้แล้วก็มีหน้าเบี้ยวค่ะ
อุ้ยหน้าคุณยายดูเบี้ยวๆนะคะ อาการแบบนี้อาจจะเป็น stroke นะคะ รีบเรียกรถพยาบาลเลยนะคะ
ได้เลย หนูจะรีบเรียกโทรเรียกรถพยาบาลค่ะ ค่ะหนึ่งหนึ่งเก้าไหมคะ ค่ะพอดีว่าหนูมาเดินตลาดกับคุณยายแล้วก็คุณยายมีอาการหน้าเบี้ยวเหมือนแบบเกิด stroke ค่ะ ที่ตลาดนัดซอยสองค่ะ ค่ะส่งรถมารับด่วนเลยนะคะ
ญาติทำถูกต้องแล้วนะคะที่พาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลทัน เพราะว่าอาการหน้าเบี้ยว แขนขาอ่อนแรงพูดจาไม่ชัดอาจเป็นอาการบ่งบอกถึงโรค stroke หรือโรคหลอดเลือดในสมองได้ค่ะ
อาการที่พบบ่อยของผู้ป่วย stroke ให้ทุกคนจำหลัก FAST ไว้เสมอ Face อาการหน้าเบี้ยว
F
A Arm แขนอ่อนแรง Speech พูดไม่ชัด Time to call emergency โทรขอความช่วยเหลือกันนะคะ
S T T